มาแล้วมาแล้วครับเสียงนี้ไม่ใช่เสียงรถขายน้ำปลาแต่เป็นเสียง ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 61 ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญผลิตมากหาง่ายมีการซื้อขายในวงการนักสะสมหรือจะเป็นเหรียญผลิตน้อยหายากเหรียญที่ระลึกเหรียญเก่าโบราณ เหรียญอื่นๆที่นักสะสมนิยมเล่นหามีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ p.pa333 ไลน์ pa119922 อย่าลืมเด้อ ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันในท่านผู้ชมฮะเป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญ ตรงกับวันที่ 15 เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 61 หลังจากป.ปลานั้นหยุด ไป นานหลายวันท่านผู้ชมฮะด้วยน้องเขานั้นติดภารกิจป่วยท่านผู้ชมฮะก็วันนี้ ก็เกือบจะมาเป็นปกติละอ่ะโอเคนะฮะน้องเขาบอกว่าทำงานได้แล้วผู้ช่วยของป.ปลาเนาะก็โอเคท่านผู้ชมฮะแต่ก็ยังไม่หายเป็นปกติทีเดียวพอสมควรเลยท่านผู้ชมฮะ แต่สำหรับ EP นี้ป.ปลามาลดราคาต้อนรับขวัญน้องผู้ช่วยของช่องป.ปลาเนาะก็อาจจะลดราคากันเล็กน้อย โอเคท่านผู้ชมฮะเรามารับขวัญน้องแอดมินกันนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ EP นี้ป.ปลาอาจจะหย่อนราคาเพื่อโอเคต้อนรับน้องกันกลับมาของน้องเขาโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะ ด้านบนสุดฮะ ด้านบนสุด ลดนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะจากเหรียญละ4บาทท่านผู้ชมฮะเหลือเหรียญละ3บาทโอเคเนาะเหลือเหรียญละ3บาทฮะรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะป.ปลาจะขอแบ่งปันเลยนะเพราะว่าหลายรายการนะฮะเนาะอ่ะ จาก4บาทเหลือ3บาทสำหรับ1บาทปีพ.ศ. 2520 หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญ5บาทเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2551 ท่านผู้ชมฮะจากเดิม6บาทอ่ะเหลือ5บาทโอเคไหมเนาะก็เข้าใจประมาณนี้เนาะก็เป็นสินค้าที่จะลดราคาแต่ก็ลดได้ไม่มากนักหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะ ที่ป.ปลา เห็นไหมฮะผ่านใช้ประมาณนี้1บาทที่ระลึก อ่ะมีวาระประมาณป่านเนี้ยผ่านใช้ท่านผู้ชมฮะก็คละสภาพผิวกันไปมีไม่กี่เหรียญหรอกท่านผู้ชมนะจาก สภาพเนี่ยเคยขายกัน6บาทป.ปลาขายให้5บาทโอเคนะฮะ โอเคนะฮะเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ ยังเหลือ1บาทที่ลึกเช่นเดียวกันครบทั้ง16 วาระสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะสภาพผ่านการใช้งานแต่เหรียญเขาก็ยังสวยอยู่สภาพไม่เหมือนกันหรอกท่านผู้ชมนะสภาพไม่เหมือนกันหรอกนี่คือ16 วาระ สำหรับเหรียญ1บาทที่ระลึกครบเลยท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานก็มีตัวเด็ดมาทุกตัวนั่นแหละท่านผู้ชมฮะทุกโทษทีนะทุกเหรียญท่านผู้ชมฮะทุกวาระนั่นแหละนะ อ่ะจากเคยสภาพนี้ปาจำไม่ผิดไปก็450ใช่ไหมฮะ450วันนี้เอาไปเลยฮะชุดละ400บาทนะโอเคเนาะสำหรับ1บาทที่ระลึกครบทุกวาระ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ การแข่งขันกีฬา อาจจะเป็นน่าจะเป็นกีฬา เอเชียนเกมท่านผู้ชมฮะครั้งที่8สภาพน้ำเงายังจับอยู่ฮะไม่ผ่านการใช้งานนะ เหรียญสภาพนี้ สวยๆไม่ผ่านการใช้งานฮะ การแข่งขันกีฬา รู้สึกว่าจะเป็นเอเชียนเกมครั้งที่8ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะนะปกติปะปาจะขายเหรียญละ30บาทปะปา ให้ไปเหรียญละ25บาท วันนี้ปะปาจะพยายามบอกราคาเหรียญเดิมกับเหรียญที่มาลดหย่อนผ่อนปลนกันในวันนี้ต้อนรับน้องแอดมินฮะวันหน้าแจ้งให้ทราบนะวันหน้าราคากลับไปเหมือนเดิมนะฮะนะโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะจบจากวาระนี้แล้วเรามาดูวาระนี้ ตรงไหนเอ่ยเหลืออยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะนะดูให้ดีท่านผู้ชมฮะตรงเนี้ยสองพระองค์เช่นเดียวกันนะแต่ว่าจะมีความแตกต่างนะฮะไม่ใช่วาระเดียวกันนะ อันนี้กีฬาเอเชียนเกมนะฮะเหลือเหรียญเนี้ย25 บาทตรงนี้กีฬาแหลมทองครั้งที่8ท่านผู้ชมฮะเนี่ยรูปแบบเนี่ยนะ ปกติธรรมดาเหรียญละ40 บาทวันนี้ปอปาคิดเหรียญละ30 บาทเท่านั้นเองวันนี้ถือว่ามาผ่อนปลนกันแทบจะราคาต้นทุนเลยท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะขอสัก EP นะขอสัก EP โอเคไหมฮะใครดูแล้วไม่เข้าใจลองรีดูอีกรอบสำหรับ2วาระนี้ปอปาเกรงว่าจะงงเช่นเดียวกัน เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นกีฬาแหลมทองท่านผู้ชมฮะครั้งที่8ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าฮะจาก30 35ปอปาเหลือให้เหรียญละ25 บาทสำหรับตรงนี้เป็นด้านหลังของ อะไรนะกีฬา เอเชียนเกมอันนี้เอเชียนเกมท่านผู้ชมฮะงงไหมเห็นไหมเอเชียนเกมฮะอันนี้แหลมทองเห็นไหมฮะเขาครั้งที่8ครั้งที่8เหมือนกันเลยท่านผู้ชมนะปอปาก็วันงงๆเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้จาก40 บาทเหลือ35 บาทโอเคไหมฮะปอปาพูดถูกไหมเอ่ยไม่ถูกก็ไปทวงกับแอดมินเอานะโอเคนะฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะตรงนี้คุดเฉียงฮะปีพ.ศ. 2520 กับ 22 มีกันไม่กี่เหรียญฮะ อ่ะเนี่ยสิ้นสุดกันตรงนี้จากราคา30 บาทฮะเหรียญละ25 บาทนะป.ปลาจะไปเร็วเลยนะฮะ จะไปเร็วเลยจาก30เหลือ25 บาทตรงนี้จะเป็นคุดตรงหรือว่าคุดผ่าท่านผู้ชมฮะนะก็จะเป็น โค้ด27โค้ด28กับ29โค้ด28กับ29น่าจะประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะหรือไม่ก็29 28ทั้ง2เหรียญคู่เลยเนี่ยประมาณเนี้ยเอาง่ายว่า2โค้ดนี้หาพบเจอได้ง่ายฮะท่านผู้ชมฮะจากราคา90 บาทป.ปลาคิด80 บาทต่อเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญละ80 บาทอันนี้ยังสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานก็จริงแต่ยังสวยอยู่โอเคไหมฮะเนาะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานำมาแบ่งปันกันในวันนี้หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ8อันดับจะใช้คำว่า8อันดับยอดนิยมว่า8อันดับหายากท่านผู้ชมฮะ สำหรับ8อันดับที่ป.ปลาเคยจัดไว้ท่านผู้ชมฮะ ก็มี เหรียญ ปี 2541 42 34 43 53 44 54 แล้วก็ 40 เนาะโอเคนะฮะ ใครอยากได้ชุดนี้จาก350 บาทเหลือ340 บาทเรามีกันอยู่3ชุดเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะจาก350เหลือ340 บาทไปพร้อมตลับวันใดตลับไม่มีป.ปลาก็ขายราคาเดิมนะฮะนะ วันใดตลับขาดเนี่ยป.ปลาก็ยังคงขายราคาเดิมกันนะฮะหมายความว่าเคยขาย350ก็350วันนี้ใส่ตลับไปพร้อมป.ปลาลดให้ชุดละ10 บาทโอเคเนาะ โอเคนะฮะมีกันอยู่3ชุดท่านผู้ชมฮะวันนี้เหรียญค่อนข้างจะสภาพคมๆแจ่มๆเลยนะผ่านการใช้งานก็จริงแต่ว่าเหรียญเขาคม โอเคนะฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเราไล่ลงมาด้านล่าง อันนี้เป็น3เหรียญอ่ะแบบเนี้ย ขาดคุด9เหลี่ยมท่านผู้ชมฮะขาดคุด5 บาท9เหลี่ยมอ่ะชุดนี้ อ่ะโอเคเนาะ ชุดนี้น่าจะประมาณ140 บาทป.ปลาขายให้130 บาทเดี๋ยวเจรไนนิดนึงนะฮะถูกไหมเอ่ยว่าเหรียญนี้เดิมๆก็90 บาทใช่ไหมฮะราคาอย่างเงี้ยสภาพแบบนี้ก็ประมาณ90 100 บาทอะไรประมาณนั้นนะเอายกตัวอย่างตรงนี้สัก90 บาทมาบวกตรงนี้เหรียญละ30 บาท90 บาทบวก จะเป็น150 บาทท่านผู้ชมฮะนะถ้าขายแบบแยกๆไปโอเคไหมฮะ30 30เป็น60บวก90เป็น150 บาท เราคิด140 บาทเหมือนกับด้านบนเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมฮะวันนี้เราพยายามจะทำให้ใกล้เคียงกันโอเคเนาะไม่ได้คิดค่าชุดค่าอะไร140 บาทท่านผู้ชมฮะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดู ตระกูล5 บาทชุดเหมือนตรงเนี้ยนะแต่เขามีคุด5 บาท9เหลี่ยมท่านผู้ชมฮะแต่สภาพเขาไม่สวยนะมีอยู่เหรียญเดียวที่สภาพไม่ค่อยสวยแต่ป.ปลาก็มาจะจัดลงไปเท่าที่เราหาเหรียญมาได้ท่านผู้ชมฮะถ้าหากสภาพสวยเนี่ยหลายร้อยกันเลยทีเดียวอย่างในช่องป.ปลาเคยแบ่งปันไปสภาพผ่านการใช้งานแย่กว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะเนาะถ้าสมัยก่อนถ้าใครจำได้ก็ชุดหนึ่งก็ 280 300 270 60ไล่กันมาเรื่อยๆฮะวันนี้ตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะฮะโอเคปอปาลดแบ่งกันแบบขาดขาดทิ้งๆไปก่อนเลย EP นี้นะปอปาขอ230 บาทชดเชยเหรียญนี้ให้นะท่านผู้ชมว่าปกติไม่ได้200ไม่ได้230 บาทนะฮะเข้าใจปอปานะฮะปอปาชดเชยเหรียญนี้ดูให้ขึ้นใจฮะใครจะรับชุดนี้ไปอ่ะคือของถึงมือแล้วจะได้เห็นว่าจะได้รู้ว่า ปอปาเขาบอกเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเหรียญที่ด้อยคุณภาพกว่าเหรียญน้องๆประมาณนี้นะท่านผู้ชมฮะดูให้ขึ้นใจนะฮะอ่ะดูขอบเขานะ โอเคไหมฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังขอบเขาจะเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมนะ โอเคไหมฮะรับตรงนี้ได้ในชุดละ230ก็มาเอาไปมีกันเพียงชุดเดียวแล้วก็ราคานี้ส่งผลแค่วันนี้เท่านั้นเองนะโอเคนะฮะจบจากตรงนี้เรามาดูท่านผู้ชมฮะ อ่ะ เหรียญละ ไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมก็มีเก่าเก็บบ้างสำหรับ5 บาทที่ระลึกวาระประมาณปันนี้ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเราเคยขายกันถึงเหรียญละ30 บาทท่านผู้ชมฮะถ้าวิ่งวิ่งก็สูงกว่า30 บาทด้วย ที่จริงสภาพเก่าเก็บแบบนี้ท่านผู้ชมฮะก็30 บาท ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะวันนี้ปอปาขายให้เลยฮะขายให้ในราคาใกล้ๆต้นทุนกันเลยฮะเหรียญละ15 บาทเอาไปเลยนะฮะส่งผลแค่วันนี้ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะฮะมาเจอ EP นี้ปอปาลดราคาเหรียญนะก็อาจจะไม่กี่บาทที่ลดให้กับ บรรดาชาวนักสะสมเนาะแต่ก็ถือว่าปอปาต้อนรับน้องเขาท่านผู้ชมฮะ จบจาก5 บาทที่ลึกเหลือเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะฮะปกติจะ30 บาทนะแบบนี้นะโอเคนะฮะ จบจาก5 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะเรามาดู5 บาทที่ระลึกที่ว่าค่อนข้างจะเป็นเหรียญติดอันดับนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมเช่นเดียวกันกับด้านบนเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะแต่เขาคนละวาระนะ อ่ะโอเคเนาะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะปกติจะ100 บาทเอาไปเลยฮะ80 บาท80 บาทแล้วก็มีของพระองค์พาเช่นเดียวกันฮะปกติปอปาก็ขาย100 ปอปาขายให้80 บาทฮะวันนี้ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ผ่านการใช้งานวาระแบบนี้ฮะน้ำทองยังจับอยู่นี่คือเหรียญ20 บาทที่ระลึก1ใน72วาระก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะอ่ะเหรียญนี้เคยมีนักสะสมอยากจะขอดูด้านหลังนะฮะเดี๋ยวปอปาให้ดูเรามีกันไม่กี่เหรียญนะถ้ามีเยอะปอปาก็พลิกด้านไม่ไหว <laughs> ประมาณนั้นนะฮะอ่ะเนี่ยวาระแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ สวยๆแบบนี้แน่นอนเลยฮะเคยขึ้นถึงเหรียญละ สำหรับช่องปอปานะฮะ เหรียญละ60 70 80เป็นร้อยเลยนะฮะที่จริงเนี่ยราคาน้ำเงาจับเนี่ยน้ำทองจับเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เป็นร้อยเลยท่านผู้ชมฮะนะแต่ช่วงปอปาก็หย่อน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 ลงมาเรื่อยปอปาเองก็ขายหลักๆเลยก็ประมาณเหรียญละ60 บาท50 บาทท่านผู้ชมฮะเอาไปเลยฮะนะวันนี้ลดแล้วเหลือ40 บาทเรามีกันอยู่4เหรียญเท่านั้นเองนะเหรียญละ40 บาทหาที่ไหนก็ได้ฮะแต่ว่า เราจะมีโอกาสเจอบ่อยๆไหมหาบ่อยๆไหมนี่เป็นน้ำทองยังจับอยู่นะฮะอ่ะสังเกตดูนะปอปาให้แค่ EP นี้40 บาทมีกันอยู่4เหรียญเท่านั้นเองหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่3เหรียญนี่คือเหรียญ50 บาทที่ระลึก นะของรัชกาลที่10ท่านผู้ชมฮะนึกภาพออกเนาะเหรียญนี้เราแบ่งปันกันในราคาเดิมทีก็100 บาทเอาไปเลยฮะ80 บาท ขอทุนคืนโอเคไหมฮะสำหรับ EP นี้แล้วเหรียญนี้ก็เป็นวาระของ รัชกาลที่9ท่านผู้ชมฮะ120 บาทท่านผู้ชมฮะเหลือเพียง100 บาท ท่านผู้ชมฮะนี่คือ100 บาทที่ระลึกเช่นเดียวกันฮะ จากราคาปอปาในช่องปอปาเนี่ยปอปาขายออก190 200ท่านผู้ชมฮะ EP นี้ใครอยากได้170 บาท โอเคนะดูแล้วไม่เข้าใจไลน์ถามน้องแอดมินเลยนะฮะนะเดี๋ยวบัญชีรายการเหรียญราคาเหรียญจะอยู่กับน้องแอดมินอีกทอดหนึ่งโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะสวยๆแบบนี้ปกติธรรมดานี่คือเหรียญ25 สตางค์สภาพเดิมท่านผู้ชมฮะน้ำทองยังจับกันอยู่นะปอปาบอกเลยนะฮะว่าช่องทางต่างๆราคาประเมินไว้เนี่ยสูงสูงมากฮะแต่นั้นปอปาบอกให้ฟังเฉยๆนะเหรียญหนึ่งก็ตกประมาณ150 200แต่วันนี้ใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะน้ำเงายังจับกันอยู่น้ำทองยังเห็นกันอยู่ฮะเป็นพยานหลักฐานเหรียญนี้เอาไปเลยฮะ70 บาทนะโอเคไหมฮะถ้าหากปอปาลืมทางด้านราคาบ้างก็อย่าบ่นเด้อโอเคนะฮะเนาะอ่ะเพราะว่าขายของหลายรายการแล้วก็หลายวันเป็นปีเป็นเดือนแล้วท่านผู้ชมฮะอาจจะลืมกันบ้างสับสนกันบ้างเหลือ70 บาทฮะ25 สตางค์ปี30โอเคนะฮะ อ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามีเหรียญมีเรือฮะลิ้นพันกันนะท่านผู้ชมฮะเหรียญมีเรือเรามีกันอยู่3เหรียญเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเรือนะฮะ โอเคไหมฮะจากเดิม30 บาทเอาไปเลยฮะ25 บาท มีกันอยู่3เหรียญเท่านั้นเองมาถึงท่านผู้ชมฮะ เหรียญที่นักสะสมนิยมเล่นหาปัจจุบันวันนี้ก็ยังตามหากันอยู่อยากมีเก็บไว้สะสมอยากมีเก็บไว้ในครอบครองกันอยู่สำหรับเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ปีพ.ศ. 2531 ไม่มั่นใจ FC เห็นชัดหรือเปล่าเดี๋ยวปาปานิ่งก่อนนะฮะอ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะปาปาจำราคาไม่ได้ว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก80 บาท ปาปาตั้งไว้ก่อนเหรียญนี้70 บาทนะฮะโอเคไหมฮะปาปาอาจจะลืมราคาไหมอ่ะเดิมน่าจะเป็นประมาณสภาพเนี่ยประมาณ80 บาทปาปาขอ70 บาทหากพลาดด้านราคาปาปาขอกราบประทานอภัยท่านผู้ชมฮะหลายรายการเหลือเกินหลายวันแล้วท่านผู้ชมฮะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ สภาพสวยงามฮะหายากอันดับที่2นี่คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.
2546 เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยลำดับที่2ของเหรียญ5บาทท่านผู้ชมฮะนะใครอยากได้เหรียญนี้ฮะสภาพยังสวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะเนี่ยเนาะอ่ะ ราคาเหรียญเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณสัก600ถึง650ใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะ โอเคไหมฮะตัดตรงว่าอ่ะเดิมๆน่าจะราคา600ปะปาตัดให้เลยฮะ เหลือ550 EP นี้ EP เดียวท่านผู้ชมฮะ EP หน้าปะปาขอกลับไปที่เดิมราคาเดิมฉะนั้น อย่าจำ EP นี้ไปวันใหม่นะเพราะว่าท่านผู้ชมฮะก็เป็นราคาที่ปะปามาต้อนรับน้องเขาโอเคนะฮะอะไรที่ทำได้แบ่งปันน้ำใจได้ปะปาก็จะทำท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปะปาขยับนิดนึงฮะเพราะว่าพื้นที่เราแคบเหลือเกินเนาะ นี่คือให้ดูก่อนฮะนี่คือเหรียญบาท105ตราแผ่นดิน แบบมีรอสอ แบบไม่มีรอสอเรามีกันอยู่2เหรียญถ้าไม่มีรอสออย่างนี้เรามาดูตามสภาพเลยนะฮะ บาท105ตราแผ่นดินท่านผู้ชมฮะอันนี้ปะปาน่าว่าจะเป็นรอสอ125ท่านผู้ชมฮะแต่เขา ถูกทำลายเลข5ไปนะเพราะว่ามีรอยแผลเป็นตรงนั้นเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะถ้าไม่มีรอยแผลเป็นสภาพแบบนี้แต่ขอบเขาก็ไม่สวยอ่ะบอกอย่างนี้เลยนะฮะเอาอย่างนี้เลยเนาะเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะ โอเคไหมฮะเอาดูปื๊ดเนี่ยด้านหน้าเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมฮะมีรอยแผลเป็นด้วยเห็นไหมฮะตรงแก้มของท่านเนี่ยอ่ะก็คือง่ายๆเหรียญนี้มีตำหนิทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะท่านผู้ชมขอบด้วยอะไรด้วยเอาดูให้ขึ้นใจฮะเหรียญนี้ถ้าเป็นสภาพผ่านใช้ตามธรรมชาติ มาตรฐานของราคาเหรียญ ปะปาก็จะขายอยู่ท่านผู้ชมฮะเหรียญนึงเกือบเป็นพันบาทเลยนะฮะพันกว่าบาทปะปาเคยขายมาแล้วนะท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมฮะปะปาให้ไปเลยอ่ะปะปาให้ไปเลยเหรียญละ600บาท โอเคไหมฮะ นะ ดูสภาพผิวให้ขึ้นใจนะฮะเขามีตำหนิทั้งขอบด้วยแล้วก็ตรงเลข5โอเคไหมฮะและด้านหน้าเป็นที่แก้มฉะนั้นเหรียญนี้600บาทเอาไปเลยท่านผู้ชมปะปาให้ไปแต่ EP หน้าไม่ได้นะฮะต้องระดับ800ขึ้นไปท่านผู้ชมฮะนะเท็จจริงแค่ไหนก็คอยติดตามช่องของปะปาราคาเหรียญของปะปานั้นไม่เคยนิ่งแม้แต่ EP เดียวหลายคนรู้กิตติศัพท์ ช่องปะปาดี <laughs> ทางด้านราคาเหรียญท่านผู้ชมฮะวันนี้พูดเบาเรามากระซิบขายเหรียญกันดีกว่าท่านผู้ชมฮะนี่คือบาท105ตราแผ่นดินเช่นเดียวกันฮะสภาพครับขอบยังไม่กลับมานะมาแต่มาไม่ครบท่านผู้ชมฮะแล้วก็ มีร่องรอยที่ขอบด้วยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมดูเอานะฮะ ดูเหรียญกันสักก่อนแล้วก็ด้านหน้าด้านบนเห็นไหมท่านผู้ชมฮะคือง่ายขอบเขาไม่ work เท่าที่ควรนะถ้าขอบ work สวยๆเหมือนเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะราคาก็จะสูงตามไปด้วยเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ ปอปาขอเหรียญละ500 บาทจำได้ไหมฮะเหรียญ มีรศ125 600 บาทเหรียญนี้ตามสภาพ500 บาทเฉพาะ EP นี้นะท่านผู้ชมฮะถ้า EP อื่นราคาสูงกว่านี้โอเคไหมฮะเนาะคิดว่าปอปา บรรยายเข้าใจอยู่แล้วแหละหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญร5ตราแผ่นดินเช่นเดียวกันคล้ายกันกับเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะแต่สภาพเขาไม่คล้ายกันเหรียญนี้ดูแล้วทีท่าจะสวยท่านผู้ชมว่าที่จริงปอปาจะเก็บไว้ทำตัวอย่างเหรียญนี้สูงแน่นอนฮะสภาพขอบเห็นไหมฮะ ตั้งยังครบอยู่นะถ้าจะเรียกว่า จะว่าเรียกว่าเม็ดไข่ปลาหรือไม่ใช่ก็แล้วแต่นะยังครบอยู่สวยอยู่ท่านผู้ชมฮะยังคมชัดอยู่เลยท่านผู้ชมสังเกตดูฮะด้านหลังแล้วเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงท่านผู้ชมฮะมาดูด้านหน้าเห็นไหมฮะ ยังโอเคอยู่นะก็มี หนีไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะสำหรับความชัดเจนนะท่านผู้ชมนะลบเลือนกันบ้างเหรียญนี้ นานๆทีจะเจอท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะ ปอปาให้ไปเหรียญละดูท่านผู้ชมฮะ นะน้ำใครเขายังจับได้สวยมากท่านผู้ชมนะเหรียญนี้ เดิมทีก็ปอปาเคยปล่อยไปถึง900 บาท 1,000 บาท เท็จจริงแค่ไหนฮะวันนี้ปอปาขอเหรียญละ700 บาท700 บาทท่านผู้ชมฮะ600 บาทนี่คงจะไม่ได้เป็นอย่างแท้แน่นอนอ่ะให้สังเกตดูนะฮะระวังนะฮะเหรียญ เหมือนกันชนิดราคาเดียวกันแต่คุณภาพเหรียญสภาพผิวไม่เหมือนกันอ่ะโอเคเนาะ เดี๋ยวป้าปาทวนให้ฟังฮะเหรียญนี้700ลดราคาแล้วเหรียญนี้ เหรียญนี้อ่ะเหรียญนี้500เหรียญนี้600เอาง่ายๆเลยว่า5 6 7ราคาลด ต้อนรับขวัญน้องแอดมินท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นฮะอ่ะเหรียญละ200 บาทนี่คือเหรียญเหรียญที่ผ่านการล้างมาฮะเหรียญรัชกาลที่6ช้าง3เสียนท่านผู้ชมฮะช้าง3เสียน รู้สึกว่าจะเป็นปี 2462 ซึ่งเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายเดิมๆก็ประมาณ200 บาท วันนี้ใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะปาให้ไปเลย150 บาทราคาต้นทุนต่ำกว่าทุนฮะปารับมาครั้งแรกๆเลยเนี่ย200 บาทเนี่ยอ่ะ นะ แต่ปัจจุบันวันนี้ก็คงจะไม่ถึงแล้วแหละเอาปาขายให้ฮะ150 บาท1 2 3 4มีกันอยู่4เหรียญนะสภาพนี้แต่สภาพอื่นปาไม่ได้นำลงมาฮะมีสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้วันนี้นำมาเฉพาะเป็น EP ต้อนรับน้องแอดมินกลับคืนสู่การ ทำงานต่อไป <laughs> ท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะเหลืออยู่รายการหนึ่งเนี่ยเหลืออยู่รายการหนึ่งอันนี้เป็นเหรียญ2 บาทครบทุกปีพศท่านผู้ชมฮะเนี่ยเราจำกันได้เนาะเราจำกันได้จากราคาเดิม90 บาทท่านผู้ชมฮะปาให้ไปเลยชุดละ70 บาท 70 บาท EP หน้าไม่ได้นะฮะถ้าขายแบบนี้ป.ปลาคงจะไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ชมแน่นอนฮะนะคงจะกลับไปดำไร่ไถนาแล้วล่ะเนาะโอเคไหมฮะวันนี้เราให้แค่ EP นี้ป.ปลาจะได้นั่งทำงานตรงนี้ต่อมาแบ่งปันเหรียญให้กับ FC ช่องของป.ปลาต่อจาก90 บาท80 บาทไม่ขายฮะขาย70 บาทนะโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนำมาดัดแปลงเป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญตรงกับวันที่ 15 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 61 คงสิ้นสุดอวสานกันก่อนคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ใครต้องการเหรียญที่ป.ปลานำมาแบ่งปันถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอนี้ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนท่านผู้ชมฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็เข้ามาจับจองเหรียญกับน้องแอดมินนะท่านผู้ชมนะเนาะเงื่อนไขกฎระเบียบทุกอย่างฝากไว้ที่น้องแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลา ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของป.ปลาแล้วก็ฝากทุกคนเลยนะฮะที่ว่ากำลังรับชมอยู่ขณะนี้โดยนักสะสมที่อยู่ในไลน์ที่ส่งเหรียญมานะป.ปลายังไม่มีเวลาตอบเพราะว่าติดขัดทางด้านนั้นแหละท่านผู้ชมฮะที่น้องเขาป่วยนะเดี๋ยวป.ปลาจะรีบเร่งให้น้องเขาช่วยตอบให้จบไปนะว่าเหรียญไหนรับไม่รับเหรียญไหนเข้ามามากแล้วเบรกไหมอะไรไหมเดี๋ยวป.ปลาจะเข้าไปตอบช่วยหลังจากจบ EP นี้แล้วถ้าเป็นไปได้นะหลายวันท่านผู้ชมฮะตกค้างกันอยู่สำหรับนักสะสมอยู่ในไลน์ส่งเหรียญมาแล้วฝากขอบคุณบรรดาชาวคอมเมนต์ฮะป.ปลาสวัสดีทุกคู่ทุกคนแทนการเข้าไปพิมพ์ตอบเนาะ โอเคนะเข้าใจป.ปลานะฮะเนาะช่วงนี้ป.ปลาติดขัดทางด้านเวลากันนิดนึงคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ยาวนิดนึงสวัสดีครับ